เต๋าทีวีพูพูดถึงแม่น้องอิงฟ้าค่ะ บอกว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ร้อนแรงมากๆค่ะ หนูน้อยกล้วยไข่ที่จังหวัดกำแพงเพชรหลังมีผู้ปกครองคนหนึ่งไม่พอใจที่ลูกสาวตัวเองไม่ชนะเลิศ เรื่องราวนี้นะคะ ทางทีมงานเองก็จะพาทุกท่านมาติดตามกันแล้วค่ะ โดยในครั้งนี้นะคะ เราก็สรุปประเด็นต่างๆ มาให้ทุกท่านติดตามกันค่ะ ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงมากๆเลยนะคะ กับล่าสุดนี้ค่ะ ปรากฏรางวัลชนะเลิศนั้นเป็นของน้องสินิตาเฮกิล่าหรือว่าน้องกีวาค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่น้องหมายเลข9เด็กหญิงวริษยารักพ่วงหรือว่าน้องอิงฟ้า แม่อิงฟ้านั้นก็ขึ้นบนเวทีค่ะ ขอคืนสายสะพายและรางวัล เพราะว่าไม่พอใจหลังจากเจ้าตัวนั้นมีการโพสต์อ้างลูกสาวร้องไห้เสียใจมาก ถามว่าทำไมหนูไม่ได้ คือหนูทำผิดตรงไหน พร้อมบอกที่ผ่านมาตนพาลูกสาวประกวดมากว่า 40 เวที ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ สาเหตุที่เธอไม่พอใจก็เพราะเชื่อว่ามีการล็อกผลเมื่อไปขอดูคะแนนกรรมการไม่ให้ดู ซ้ำเด็กที่ชนะเลิศก็มีการทำทรงผมไม่ตรงกับกติกา คือแบบทรงฟาร่า เธอเองให้สัมภาษณ์ภายหลังบอกเหตุผลว่าลูกสาวเธอน่ะน่าชนะเพราะบุคลิกการตอบคำถามดีเมื่อเทียบกับเด็กคนอื่น โดยลูกสาวเธอก็ตอบคำถามเกี่ยวกับงานกล้วยไข่ ซึ่งก็ตอบไว้เป็นอย่างดีด้วย มีการศึกษาข้อมูลมาเป็นอย่างดีด้วยค่ะ ทางด้านคุณแม่ของน้องกีว่าให้สัมภาษณ์ระบุว่าไม่คิดว่าลูกจะได้ที่หนึ่งพามาประกวดเพราะว่าลูกอยากใส่ชุดสวยๆ ยืนยันไม่เคยรู้จักกรรมการ เพิ่งจะมา อยู่ที่กำแพงเพชรได้เพียงแค่ 5 ปี เดินทางบางทีก็ยังหลง ส่วนในเรื่องทรงผมเจ้าตัวบอกว่าทาง organize ปรึกษาว่าจะทำทรงอะไร ให้ผู้ปกครองเสนอ แต่ก็ไม่มีคนเสนอ organize เลยขอความร่วมมือ ก็เป็นทรงฟาร่าเพื่อเป็นไปในทางเดียวกัน แต่ไม่ได้กฎเกณฑ์ และที่ตนนั้นไม่ทำทรงดังกล่าวเพราะทำให้ไม่เข้า แม้จะลองใส่วิกแล้ว ก็ยังคงเหมือนเดิม ทางด้านของหนึ่งในกรรมการอย่างคุณดวงตาคำพรหมระบุว่าการประกวดมีกรรมการ 5 คน ซึ่งเกณฑ์การตัดสินมีคะแนนเต็ม100แบ่งออกเป็น 4 หัวข้อ หัวข้อละ 25 คะแนน มีทั้งปฏิภาณไหวพริบ การเดิน การตอบคำถาม บุคลิกภาพ ไม่รู้ว่าคนอื่นให้คะแนนอย่างไร แต่ตนลงคะแนนก็คือเลือกอิงฟ้า เพราะคิดว่าเหมาะสมสำหรับกติกา เจ้าตัวระบุเด็กๆต้องใส่ชุดชาวสวน ส่วนทรงผมไม่ได้บังคับ ซึ่งตนเองก็เครียดเหมือนกันนะกับเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะความจริงควรจะตรวจสอบได้ เนื่องจากกรรมการแต่ละคนก็ลงชื่อลายมือเอาไว้ให้ในกรรมการในการให้คะแนนแต่ละครั้งอยู่แล้ว ล่าสุดประเด็นดราม่านี้นะคะ เต๋าทีวีพูก็พูดถึงเรื่องนี้ระบุว่า น้องกีว่าก็ตอบตรงคำถามนะ เราอย่านึกว่าการตอบคำถามจะต้องอ้อมโลก และคิดว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะ ทางด้านของแม่น้องอิงฟ้าแม่ทำอย่างเงี้ยก็เหมือนกับแบบฉีกหน้าของจังหวัดเขาแล้ว อันนั้นพี่เต๋าพูดในฐานะของคนส่งนางงามนะ การตอบคำถามมันต้องตอบให้ตรงคำถาม เช่นเขาถามว่ากล้วยไข่สีอะไรสีเหลืองค่ะ รสชาติอร่อยขอบคุณค่ะ แค่นั้นพอ การที่น้องตอบเกินไปอย่างนั้นเหมือนเป็นการสอนหนังสือค่ะคุณแม่ แล้วอีกอย่างคนนึงเนี่ยทำไมเขาถึงทำได้ เขาถามว่าถ้าเจอเพื่อนที่ติดเกมจะทำยังไง เล่นมากตาจะบอดก็ถูกไง เล่นมากก็จะมีส่งผลกระทบต่อระบบประสาทตา เขาน่ะตอบขำอ่ะ กรรมการเขาก็ชอบขำ เขาไม่ชอบวิชาการ เด็กประกวดแล้ว ต่อไปจะไปเวทีไหนเขาก็ไม่ให้เข้าอย่างเนี้ย เพราะว่าเขากลัวคุณแม่ขึ้นไปอาละวาด ดิฉันนั่งฟังคำตอบ ดิฉันมองว่ามันไม่ตรงคำถาม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่นั่นของคุณเต๋าทีวีพูเองเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ